ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกากับจีนเหตุผลเพราะว่าปัญหาของหัวเว่ยคือพูดง่ายๆนะท่านผู้ชมผมเนี่ยติดตามข่าวต่างประเทศมาตั้งแต่ผมยังหนุ่มผมไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลยว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทเอกชนนะฮะแล้วถ้าผมจำไม่ผิดหัวเว่ยไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะเป็นบริษัทส่วนตัวที่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ข่าวล่าสุดเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าหัวเว่ยยังเป็นบริษัทเอกชนอยู่บริษัทส่วนตัวอยู่ผมไม่เคยเจอบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นมูลเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งของประเทศสองประเทศไม่เคยเจอเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ไม่เคยเจอว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองหัวเว่ยเป็นศัตรูศัตรูของประเทศสหรัฐอเมริกาและพยายามยุยงส่งเสริมให้ประเทศต่างๆที่ตัวเองมีอิทธิพลครอบงำอยู่ไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นแคนาดานะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษออสเตรเลียหรือใครก็ตามที่สหรัฐอเมริกาคิดว่าเป็นพันธมิตรให้บอยคอตสินค้าจากหัวเว่ยในเรื่อง ห้าจี ผมไม่เคยเจอเพิ่งมาเจอครั้งนี้ครั้งแรกเป็นไปได้ยังไงทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้เวลาอเมริกาพูดถึงหัวเว่ยแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า jerk jerk หรือว่าถ้าพูดภาษาไทยก็เรียกประสาทรับประทานภาษาแถวบ้านๆผมเขาเรียกประสาทแดกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยสงสัยผมก็เลยไปดูข้อมูลต่างๆซึ่งผมสงสัยมานานแล้วข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อประมาณวันกุมภาพันธ์วันที่หกนะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ของอัยการสูงสุดของสหรัฐอเมริกาชื่อนายวิลเลียมบาร์ซึ่งเขาพูดที่ China Initiative Conference China Initiative Conference คืออะไร China Initiative ก็คือว่ากระบวนการที่อเมริกาตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปะชะดะพวกคนจีนที่ขโมยเทคโนโลยีอเมริกาไปแล้วก็ไล่จับคนจีนหรือก็ฝรั่งที่ร่วมมือด้วยกับคนจีนล่าสุดเขาเพิ่งจับฝรั่งคนหนึ่งซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทางด้านการแพทย์ข้อหาว่าโกหกว่าไม่ได้เมยมีการสัมพันธ์ติดต่อทั้งที่เคยรับเงินทุนสนับสนุนจากประเทศจีนนะนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆทีนี้ China Initiative เนี่ยก็คือว่าช่วงหลังๆเนี่ยอเมริกามีความรู้สึกเจอค่ะท่านผู้ชมประสาทรับประทานกับเทคโนโลยีของจีนซึ่งก้าวกระโดดไปเรื่อยๆเฮ้ยทำไมจีนมันไปได้เร็วนักนะในเรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องโทรคมนาคม ห้าจี นะเพราะโทรคมนาคม ห้าจี ที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนั้นก็คือฝีมือของหัวเว่ยในการวิจัยพัฒนาแต่มันมีเรื่องเครื่องบินเรื่องอุปกรณ์หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้พัดลมเทอร์ไบน์ที่จะพัดหรือเรื่อง คอมพิวเตอร์เรื่องโน้นเรื่องนี้ เอ๊ะทำไมจีนพัฒนาได้เร็ว ก็ปรากฏว่าอเมริกาจับได้ว่าจีนเนี่ยไปขโมย มีขบวนการขโมยเทคโนโลยีอเมริกาด้วยวิธีหลายวิธี วิธีแรกที่ทำกันเป็นปกติจนกระทั่งอเมริการู้ทัน อเมริกาก็เลยบล็อกไม่ให้จีนมาซื้อบริษัทในอเมริกา วิธีการคือตอนนั้นจีนมีตังค์เยอะ อเมริกาเนื่องจากเป็นประเทศทุนนิยมนะบริษัทไหนไปไม่รอดเงินทองหมุนไม่พอก็ประกาศขาย จีนก็เข้ามาซื้อ พอซื้อปั๊บก็ถอดสลักพวกความลับทางด้านเทคโนโลยีที่บริษัทเป็นเจ้าของเอามาแล้วเอาไปให้ประเทศจีน โรงงานที่ประเทศจีนเพื่อไปต่อยอดต่อมา จนกระทั่งอเมริการู้ทัน อเมริกาเลยสั่งปิดบล็อกไม่ให้บริษัทในประเทศจีน ซึ่งบางบริษัทเป็นบริษัทที่มีรัฐบาลจีนหนุนหลังอยู่เข้ามา ด้วยเหตุนี้จีนก็ใช้วิธีส่งนักศึกษามาเรียนปริญญาโท หรือว่าให้ทุนสนับสนุนให้อาจารย์ในมหาลัยที่อเมริกาค้นคว้าวิจัยในเรื่องงานนี้ แล้วก็เอาผลงานที่ค้นคว้าวิจัยมาเป็นของตัวเอง หลังจากนั้นแล้ว เอฟ บี ไอ ก็มีคำสั่งมีหนังสือเตือนไปที่มหาลัยทุกมหาลัย บอกให้เลิกมีปฏิสัมพันธ์กับสถาบันการศึกษาในจีนเลิกมีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์จากเมืองจีน เลิกมีปฏิสัมพันธ์จากนักศึกษาจากเมืองจีนนะให้ระวังเอาไว้เพราะว่าจะโดนขโมยเทคโนโลยีท่านผู้ชมครับ ด้วยเหตุนี้จะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยมีความคับแค้นใจว่าประเทศจีนเนี่ยมาขโมยเทคโนโลยีตัวเองไปอย่างมากนะเพราะฉะนั้นอเมริกาก็เลยตั้งป้อมจนกระทั่งนายวิลเลียมบาร์สอัยการสูงสุดได้กล่าวสุนทรพจน์ paragraph ที่สำคัญที่สุดที่ผมจะมาให้ท่านผู้ชมชมเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ากรุณาอย่าเข้าใจผิดนะครับท่านผู้ท่านผู้ฟังให้เข้าใจว่าความสามารถของทางเทคโนโลยีของจีนในขณะนี้กำลังท้าทายอเมริกาอย่างสูงที่สุดแล้วเดิมพันของอเมริกาเป็นเดิมพันที่สูงมากตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า อเมริกาเป็นผู้นำและเป็นผู้สร้างนวัตกรรมในทางด้านเทคโนโลยีด้วยการเป็นผู้นำและเป็นผู้สร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมันทำให้อเมริกาเนี่ยสามารถจะมั่งคั่งขึ้นมาแล้วมั่นคงทำให้มาตรฐานการเป็นอยู่ดีขึ้นทำให้มีโอกาสในการขยับขยายเศรษฐกิจออกไปให้โอกาสกับคนหนุ่มคนสาวแล้วก็ให้โอกาสกับคนรุ่นต่อๆไปและก็ความมั่นคงของชาติณวันนี้ขึ้นอยู่กับการที่อเมริกาต้องเป็นผู้นำในเทคโนโลยีท่านผู้ชมชัดเจนไหมฮะชัดเจนไหมฮะว่าอเมริกามองว่าเทคโนโลยีของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้าจี ของหัวเว่ยซึ่งอเมริกาไม่มีไม่ได้เป็นผู้นำทางด้านนี้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะอเมริกายังไม่ได้ทำเลยในโลกนี้มีคนที่ทำเทคโนโลยี ห้าจี มีอยู่สี่ประเทศมีหัวเว่ยมี แซด ที อี ของจีนแล้วก็มีโนเกียและมี Ericsson โนเกีย Ericsson ยอดส่วนแบ่งของตลาดมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หัวเว่ยกับ แซด ที อี ส่วนแบ่งตลาดมีอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเจิกอีกแล้วประสาทรับประทานก็คือประสาทแดกนั่นเองตกใจก็เลยเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพื่อหยุดยั้งทำไมถึงต้องเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเทคโนโลยี ห้าจี กำลังจะเปลี่ยนโลก